Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep the, gotta keep the, gotta keep the flame on.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมก๊อฟเมกะโมโตครับ
ผมอุ้มเมกะมอโตครับ
มีรถครอบครัวขายดีมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมอีกแล้วโอ้โห
ครับ
ขายดีทุกคันเลยวะไม่รู้จะตอบยังไง
<laughs> ก็มันขายดีจริงๆอ่ะ
ขายดีจริงๆ
ดูหน้าโปรไฟล์ตามไทม์ไลน์ที่พี่ก๊อฟปิดการขายได้เลยขายดีจริง
ใช่ หลายๆคนจะต้องเข้าไปดูในหน้าไทม์ไลน์ของ YouTube แล้วก็หน้าเพจเมกะโมโตหรือว่าหน้าเฟซส่วนตัวผม
ครับ ใช่แล้ว
ทุกวัน
มีปิดทุกวัน
นะครับต้องขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านด้วย
ขอบคุณครับ
นะครับวันนี้นะครับเข้ามาอีกแล้วนะครับกับเจ้า Toyota Harrier นะครับ
ครับ
คันนี้จะเป็นตัวขับสี่แบบ Full Time
ใช่แล้ว
นะครับรถคันนี้ต้องบอกว่าสีของเขาถ้าเป็นสีขาวมุกตัวนี้เนี่ย
ครับ
นานๆจะเข้ามาที
ใช่แล้ว แล้วก็สีขาวมุกนี่คือตัวท็อปสุดนะวันนั้นถ้าซื้อต้องเพิ่มเงิน
ใช่ รถคันนี้นะครับเป็นรถแค่สองมือแท้ๆ
ใช่แล้วครับผม
ผู้ครอบครองล่าสุดเนี่ยมือที่สองเนี่ยครอบครองตั้งแต่ปีอะไรนะ
รถจดทะเบียนปี สี่ห้า ก็ปี สองพันสอง
อ่า
เจ้าของที่สองครอบครองแต่ปี สี่เจ็ด
โอ้โห
ยาวกว่าป้ายแดงยาวกว่าคนแรกอีก
มือหนึ่ง มือหนึ่งซื้อมาสองปีเปลี่ยนมือ
ใช่ ใช่
มาที่มือที่สอง
และยาวเลย
แล้วยาวมาจนถึงณปัจจุบันนี้
ใช่แล้วครับ
สภาพมันเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ครับ
มาครับมาชม
ครับ
Harrier คันงามคันนี้กันเลยนะครับเริ่มต้นจากกระจังหน้าเลยครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมอ่าก่อนเริ่มกระจังนิดนึงอันนี้ขอบอกอีกทีนะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสอง นะครับผมอ่ามาที่กระจังหน้านะครับ
อ่า
กระจังหน้าคันนี้มาในแนวของ Lexus เขานะ
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่า Harrier กับเจ้า Lexus เนี่ยจริง ๆ แล้วก็คือเขาเป็นฝาแฝดกัน
อ่า
ก็ในยุคนั้นเนี่ยของแต่งณวันนั้นละกัน เขาจะชอบใส่เป็นกระจัง Harrier เอตัว Lexus แบบนี้
อ่า
ก็ทำให้รถดูหรูหรายิ่งขึ้นนะครับผม
ก็คือถ้าเกิดว่าเป็น Lexus เนี่ยรหัสของเขาเนี่ยก็คืออาร์
อาร์ เอ็กซ์
เอ็กซ์ สามร้อย
ใช่แล้วครับผมก็กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าแท้ด้วยนะก็ Lexus สภาพสวยงามนะครับ
นะครับ ครับ
ไม่มีซี่หักฟันหล่อเลย
ครับ
ทะเบียนเป็นหมวดเก่าพสำเภาวแหวน ห้ สองสี่สี่ แอบสวยนี่ให้ไปด้วยนะครับ
ครับ
คันนี้นี่มีตัวสเกิร์ตหน้าที่เป็นของเจ้า Harrier คันนี้นะสภาพกันชนบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับ
มันไม่ใช่มีทุกคันนะ
ใช่มันไม่ได้มีในทุกคันนะ
ใช่ สเกิร์ตหน้านะครับ
คันนี้มีสเกิร์ตหน้ามาด้วยนะครับสภาพสวยงามครับผม
ครับ
เลนไฟหน้ายังถือว่าอยู่ในสภาพที่ใสอยู่นะแล้วก็ข้างในนี่ reflector ข้างในไม่มีลอกนะครับผม
ครับ
ไฟมุมตรงนี้นี่สภาพสวยงามหมดเลยนะแล้วคันนี้เขามาในแนวที่เป็น two-tone ด้วย
ครับ
ซึ่งโทนข้างบนเนี่ยบอกเลยว่าจะเป็นขาวมุกส่วนข้างล่างเนี่ยจะเป็นสีทองนะบอกเลยว่าสภาพสวยมากนะครับ
อ่า ครับ
ล้อเป็นล้อเดิมของเจ้า Harrier ตัวนี้แต่เขามีการใส่เป็นโลโก้ Lexus นะก็ให้เป็น Lexus look ทั้งคันไปเลยนะครับผม
ครับ
ดูเข้ากันมากๆนะ
คือส่วนใหญ่เนี่ยจะใส่เป็นโลโก้ Lexus หมดเลยนะ
ใช่แล้วมัน
หลายๆคันที่ผมเจอเนี่ยไม่เคยได้เป็นโลโก้โลโก้ของ Toyota มาเลยนะ
ใช่ถ้าโลโก้โตโยต้าด้านหน้ามันจะเป็นนกนกทอง
อ่า ใช่
อันนี้ของเจ้า Lexus ก็จะเป็นโลโก้ตัว L แบบนี้นะครับผม
ครับ
ดอกยางพร้อมใช้งานครับผมใช้งานอีกนานนะครับนี่ตัวบังโคลนยังอยู่ครบนะครับ
ครับ ครับ
ไฟเลี้ยวตัวสี two-tone ฝั่งด้านซ้ายก็เอ้ยด้านขวาสภาพสวยงามนะครับ
ครับ
กระจกนี่สวยงามเลยแล้วคันนี้มาพร้อม water guard ที่เป็นของแท้โตโยต้าด้วยที่แบบกิ๊บเสียบนะนี่จุดกิ๊บอยู่ครบเลยนะครับ
อ่า
และคันนี้ต้องใช้คำว่าจริงๆผมต้องใช้คำว่าของเล่นครบนะ
ใช่
เพราะว่าตัว water guard เขาอยู่เนี่ยรอบคันเลยแล้วเขามีการ์ดตัวซันรูฟด้วย moonroof
อ่า
นี่มีมาให้ด้วยนะ
หลายๆคันก็หายไปแล้วด้วย
ก็ไม่มีอีกใช่คันนี้ก็คือมีมาแบบรอบคันเลยนะครบๆกันเลยนะครับผม
ใช่ และกระจกของเขานะครับ เป็น ยู วี คัตสีเขียวจากโรงงาน
ใช่แล้วครับผมนี่ตรงนี้มันจะมีคำว่า ยู วี อยู่นะก็สภาพสวยงามนะครับผม
ครับ
นี่สีด้านหลังประตูหลังก็นี่นะขาวมุกตัดสี two-tone ก็สภาพสวยงามเช่นกันนะครับ
ครับ
ล้อหลังบอกเลยว่าสภาพสวยงามมากนะมาพร้อมดอกยางลึกๆนี่พร้อมใช้งานได้อีกนานเลยครับ
มาชมทางด้านฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายก็ถือว่าสภาพตัวเลนเขายังถือว่าสภาพสวยอยู่นะครับผม reflector ข้างในนี่สภาพโครเมียมชัดเจนไม่ลอกนะครับ
ครับ ครับ
ไฟด้านล่างนี่สภาพใสสวยงามนะครับ
ครับ
สี two-tone ฝั่งนี้สภาพสวยงามเช่นกันเห็นไหมสีกันชนนี่บอกเลยว่าสวยงามมากนะสีขาวมุกมีออร่าดูหรูหรามาก
ครับ ครับ
กระจกมุมเลี้ยวเวลาเอาไว้ช่วยเวลามุมล้อหน้าซ้ายเรานะก็นี่ช่วยงานเขาเรียกว่าช่วยทำให้จอดง่ายยิ่งขึ้น
ครับ ครับ
ก็อยู่ครบสภาพสวยงามล้อล้อหน้าด้านซ้ายนะครับสภาพสวยงามเช่นกันนะยางดันลอบดอกยางลึกๆพร้อมใช้งานเลยครับผม
ครับ
ด้านภาษีคันนี้เดี๋ยวเขาติดไว้ก่อนรีวิวในรถเดี๋ยวผมบอกอีกทีว่ามันเป็นวันไหนที่เท่าไหร่ไง
อ่า ได้ครับ
แต่ว่าไม่ขาดแน่นอนถ้าขาดเดี๋ยวต่อให้
ครับ
ครับผมอ่ะนี่กระจกด้านฝั่งข้างซ้ายนะตัว water guard ที่เป็นของ Toyota แท้เป็นกิ๊บเสียบนี่อยู่ครบนะครับทั้งหน้าและหลังนะ
ครับ ครับ
แล้วก็สี two-tone ฝั่งข้างซ้ายนี่บอกเลยว่าอยู่ในร่มยังเห็นออร่าประกายมุกที่สวยงามมากนะครับ
ใช่ครับช่วงนี้นะครับน้องน้ำมานะครับ
นี่ ใช่แล้ว
คุณผู้ชมท่านใดที่ไม่อยากจะเอารถเก๋งงามๆของคุณผู้ชมนะครับไปโดนน้องน้ำนะครับ
ครับ
สามารถซื้อรถรุ่นนี้นะครับ
ใช่แล้ว
ไปใช้งานได้ และผมบอกเลยว่าตอบสนองได้ดีแน่นอน
ใช่ครับผมเพราะว่าตัวท้องรถของเขาเนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงนะเพราะว่าเนี่ยตัวชายเขาอยู่ตรงนี้
ครับ
ซึ่งสามารถลุยน้ำได้ปิ่มประมาณนี้เลยนะเพราะว่าเครื่องเขาจะอยู่สูงกว่าตัวตำแหน่งนี้ขึ้นไปอีก
ใช่ครับ
ก็พร้อมลุยน้ำได้เลยแล้วก็ ล้อสภาพถือว่าสวยงามนะครับผมมาพร้อมกับยางด้านรอบดอกยางลึกพร้อมใช้งานได้อีกยาวเลยครับ
มาดูทางด้านบั้นท้ายนะครับของเจ้า Harrier คันงามคันนี้นะครับเริ่มจากไฟกันก่อนเลยดูสิโดนัท
ใช่ครับ ต้องบอกเลยว่าไฟท้ายงามมากนะนี่แม้สภาพนี้สวยใสกริบเลยนะ
ใช่
สีแดงข้างในคือสีแดงกรอบใสคือใส
ใช่
บอกเลยว่าสวยงามมากนะครับอันนี้ Lexus ติดให้เป็น
ครับ
Lexus Look ไปเลย
ครับ
แล้วก็ตัวมีสปอยเลอร์เนี่ยนะ
โอ้โหสปอยเลอร์ยังอยู่ด้วยคันนี้
ใช่ผมถึงบอกว่าคันนี้ของเล่นถือว่าค่อนข้างครบเลยนะ สภาพสวยงามเลยแล้วก็สปอยเลอร์บนก็มีอีกนะ
ครับ
นี่นะ สภาพสวยงามหมดเลยนะครับ แล้วก็โลโก้ Lexus นี่อยู่ครบเลย แล้วก็ อาร์ เอ็กซ์ สามร้อย ก็คือเป็นอ่า Lexus Look นะครับ
ครับ
แล้วก็ไฟท้ายด้านขวานี่เห็นไหมสภาพสวยใสกริบเช่นกันเลยนะครับ
ครับ
กันชนหลังนี่สภาพสวยงามมากๆนะครับผมอ่ะดูห้องสัมภาระกันหน่อย
อ่าโอ้โห
อ่ะนี่เป็นไงที่ผมบอกว่าของเขาครบถูกไหมเพราะว่ามันมีตัวม่านนี่ก็ยังอยู่นะก็ใช้งานได้ปกตินะนี่เห็นไหมรูดเข้ารูดออกใช้ได้นะครับตัวนี้ถ้าไม่อยากเกะกะก็ติดคล้องกับตัวเบาะพนักพิงได้เลยพอดีผมเอาออกไว้เพราะเดี๋ยวจะพับให้ชม
ยังอยู่นะ ครับและ Harrier หลายๆคันนะครับผมบอกเลยว่าไม่มีตัวนี้
นี่ตัวตะข่ายนี้
แต่เนี้ยเขาติดเพิ่มเป็นของแต่ง
ใช่ติดเพิ่มเป็นของแต่งมาซึ่งการใช้งานมันจะเป็นตัว
ด็อกการ์ด
dog guard ซึ่ง dog guard อันนี้ใช้งานอย่างที่เราเคยเห็นในพวกใช้แทบทุกคันที่เห็นกันเลยก็คือ Volvo
ครับ
ก็อันนี้ใช้งานได้ลักษณะเดียวกันเลยก็คือเอาเข้าออกได้นะฮะแล้วจะมีไปคล้องตรงจุดข้างหน้าได้ด้วยนะ
ครับ
ก็ใช้งานได้ปกติแน่นอนแล้วก็ตัวนี้ตัวถาดนี่เป็นของตรงรุ่น Harrier มาด้วยนะ
ครับ
ซึ่งในทุกๆคันก็ไม่ได้มีทุกคันนะอันนี้เป็นของเสริมที่ใส่เข้ามานะครับ
ใช่
แล้วมันเป็นเขาเรียกมันเป็นรถนำเข้าอ่ะของเสริมแบบนี้อาจจะหายาก
โอ้หายากแน่นอน
คันนี้มีมาให้ด้วย
ใช่
ก็ทำให้พรมด้านล่างเราจะแบบสกปรกยากขึ้นนะ
ครับ
นี่ของเดิมก็ยังอยู่นะครับนี่แม้กระทั่งตัวแผ่นพลาสติกที่ปิดยางอะไหล่ของเขานะยังอยู่ครบนะ
ครับ
นี่ตัวแม่แรงตัวขันแม่แรงก็ยังอยู่นะครับ
ครับ
เดี๋ยวก่อนนะขออนุญาตเปิดตัวยางอะไหล่นิดนึงนี่ยางอะไหล่ก็ยังอยู่นะครับสภาพยางอะไหล่นี่กริบเลยแล้วก็ตัวกันความร้อนที่หลุมยางอะไหล่เห็นไหมสภาพบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับ
ยางอะไรอ่า ครับ
มาเดี๋ยวพับเบาะโชว์กันหน่อยเลยดีกว่า
อ่ะจัดไปครับ
สไตล์ Harrier อเนกประสงค์อย่างนี้ก็พับง่ายได้ครับผมตามสไตล์ของเจ้า Harrier เขาเลยก็คือนี่แค่กดตรงหัวหมอกอย่างนี้กดเข้ามาปุ๊บนี่เขาก็จะเรียกเป็น flat floor ได้เลยนะครับอ่ะน้องพันช่วยพี่ฝั่งนู้นหน่อย
ครับ อ่ามันเป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์จริงๆนะครับ
นี่ก็ ใช่ครับผมมันก็จะ
ดูนะครับ
เรียกเป็น flat floor แบบอเนกประสงค์ได้เลยแล้วก็ตัวนี้ถ้าผู้ชมไม่ใช้ก็เนี่ยถอดออกง่ายๆแค่นี้
นะ ง่ายได้เลย
ใช่แล้วตัวที่เป็น dog guard ผู้ชมก็สามารถปลดล็อกปลดล็อกแกะออกได้เลยแล้วก็เอาวันนี้ไปคล้องกับหูดำด้านหน้าพี่ก๊อฟลองมองเห็นปะจะมีหูดำข้างหน้าอีกชุดหนึ่ง
อ่ะ ก็ใส่ได้เหมือนกัน
ก็ ใส่ได้เลยเหมือนพวกรถวอลโว่รถยุโรปที่เราเคยรีวิวมาก็ใช้งานได้เหมือนกันเลยครับ
โอ้โห มาต่อทางด้านเครื่องยนต์นะครับของเจ้า Harrier คันนี้เลยนะครับ
ครับผมเครื่องยนต์คันนี้นะครับก็จะเป็นรหัส หนึ่ง เอ็ม แซด เป็นเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี แบบ วี หก เบนซินนะครับผมเครื่องยนต์ตัวนี้ก็อย่างที่รู้กันว่า
ครับ
Toyota ใช้เครื่องยนต์ตัวนี้ในหลายๆรุ่นในหลายๆ generation มาก
ครับ
ซึ่งทำให้ผู้ชมรุ่นเครื่องยนต์ตัวนี้ผู้ชมไม่ต้องกังวลเลยอะไหล่เยอะแน่นอน
เพียบ
ช่าง Toyota เก่งๆเยอะมากแล้วก็รถคันนี้บอกเลยว่าเข้าศูนย์ Toyota ได้ด้วยนะ
ครับ
ซึ่งถ้าผู้ชมมีปัญหาติดขัดอะไรไปใช้อยู่ต่างจังหวัดไหนศูนย์ Toyota บอกเลยเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้ว
ครับ
เข้าที่ไหนได้เลยสบายใจได้เลยครับผม
แล้วต้องบอกคุณผู้ชมว่ารถคันนี้นะครับเดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนนะครับไม่เคยแก๊สนะครับผมการันตีให้คุณผู้ชมเลยนะครับว่ารถที่ร้านต้องเดินทางไกลได้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนครับ
ครับ ใช่ ครับ ครับผมพี่ก๊อฟดูนี่นี่สติกเกอร์ warning เดิมอยู่ครบนะครับแล้วก็ตัวเพจคู่ตัวเขาอยู่ตรงนี้ นี่ก็ยังอยู่ครบนะ
อ่ายังอยู่นะ
แล้วก็ฝากระโปรงด้วยพี่ก๊อฟนี่ที่เป็นสติกเกอร์ตัว warning มาจากญี่ปุ่นนะ
ครับ
นี่รหัสเครื่องยนต์ตัวกันความร้อนเนี่ยอยู่สภาพครบสวยงามเลยครับ
มาเรามาเริ่มภายในสำหรับเจ้า Harrier คันงามคันนี้นะครับภายในของเธอนะครับจะเป็นสีเบจนะครับ
ครับ ใช่แล้ว
ตัดด้วยทีมลายไม้ด้วย
ครับ
นะครับ นี่คือแผงประตูฝั่งด้านซ้ายนะครับ ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับ มือจับไม่มีหักไม่มีร้าวนะครับ
ใช่ครับ
แผงลำโพงด้านล่างนะครับ ไม่มีแตกหักเลยไฟมุมประตูด้านล่างติดนะครับ
ใช่ครับ
ระบบไฟฟ้าครับ
ไฟฟ้าครับผมมือจับลงครับนี่ลื่นๆเลย ขึ้นครับ ขออนุญาตลงอีกสักรอบครับปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าครับผม
ครับ
ครับ
ดูครับกระจกมองข้างครับผม
อ่ะปรับข้างไฟฟ้านะครับผมไปทางซ้าย
ซ้ายครับ
ขวา ขึ้น แล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ครบเลยครับ
ครับมาต่อทางด้านเบาะฝั่งคนนั่งกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับว้าวเลย
สวยงามมาก
นะครับ
บอกเลยว่าสวยงามมากว้าวมากเลยนะ
ว้าวเลย
เห็นไหมสภาพหนังนี่บอกเลยว่าใหม่กริบสวยงามเลยนะครับ
ครับ
นี่ดูเส้นได้ไม่มีโลดไม่มีขาดเลยนะ ไม่มีปริสภาพสวยงามมากนะครับ
ครับ
เบาะเข้ามาพร้อมที่เท้าแขนด้วยนี่ใช้งานได้ปกติเลยนะแน่นๆเลยครับผม
ครับ
อ่ะมาต่อ
มาต่อกันที่ด้านคอนโซลเลยครับ
นี่คอนโซลด้านหน้าขอเริ่มที่ช่องแอร์กันเลย
อ่า
นี่เป็นไงสภาพสวยงามนะ ไม่แตกหักใช้งานได้ปกติเลยนะครับผม
ครับ
คันนี้มาพร้อมระบบแอร์แบ็กคู่หน้านะนี่ช่องแอร์แบ็กก็สภาพสวยงามไม่เคยใช้งานนะครับ
อ่า ครับ
คอนโซลตรงกลางนี่สวยงามนะครับนี่หน้าจอบอกเลยว่าติดชัดนะ เพราะว่า Harrier รุ่นนี้จะมีจุดบอดอย่างหนึ่งคือจอตัวนี้จะชอบเลือนลางไปแล้ว
อ่า ครับ
อันนี้ติดชัดนะ
ติดชัดในที่นี้เนี่ยคือเขาเป็นสีลุงๆแบบนี้อยู่แล้วนะคุณผู้ชมนะ
ใช่แล้วในกล้องอาจจะดูลุงๆแต่ถ้ามาดูด้วยสายตาเนี่ยจะบอกเลยว่าเป็นสีขาวอะไรอย่างเงี้ยสภาพสวยงามมากนะ
ดูในกล้องนะ ใช่ คือต้องนั่งทำตัวให้มันตรงๆจริงมันถึงจะแบบ
ใช่ เอาเป็นว่าการันตีว่าติดชัด
ครับ
คมกริบแน่นอนครับผม
ไม่เหมือนในกล้องนะ
ใช่แล้วก็ตัวนี่ตัวชุดซีดีของเขานี้เห็นไหมปุ่มไม่มีลอกเลยนะ สภาพสวยงามมากนะครับตำแหน่งเกียร์จะเป็นเกียร์เดิมโรงงานนะครับ
ครับ
สภาพสวยงามนะครับ
ครับ
มีโหมด power โหมด snow ทุกอย่างใช้งานได้ปกติ
ครับ
นี่มีที่วางของนี้ได้step แรกนะ อันนี้ก็คือเราวางของอะไรทั่วไป เลื่อนออกมาก็จะมีเกตตรงนี้นี่เห็นนะข้างในสภาพบุสวยงามมากนะครับ
อ่า ครับ
ไม่พอแล้วก็มีนี่อีกเพื่อวางแก้วก็นี่ใช้งานได้นะครับผมแล้วก็มีตรงนี้เก็บของได้อีก
อ่า ครับ
pop up ขึ้นมาก็ใช้งานได้ปกตินะครับ
ครับ ตำหนิของรถคันนี้ผมบอกคุณผู้ชมก่อนดีกว่า
ครับ
นะครับตรงนี้เนี่ยไม่สามารถเปิดได้นะ
ตรงนี้มันเป็นที่เคลียร์บุหรี่
ใช่นะครับ
ซึ่งเมืองไทยไม่ค่อยมีใครสูบบุหรี่ในรถแบบต้องมาเคลียร์ตรงนี้หรอกมั้ง
ใช่ คือรู้สึกว่าตัวล็อกของเขาเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีแล้ว
ใช่ครับผม
ไม่ดีนะครับก็เลยยึดติดไว้เลย
ใช่ครับอ่ะ
นะครับอันนี้อะไรเนี่ย
อ๋ออันนี้เป็นที่เก็บของได้นี่
อ่า
เป็นแบบเขาเรียกขยะแล้วกัน
อ่า
เวลาใส่เศษขยะอะไรอย่างนี้ก็ใช้งานได้นะอยู่นี้
โอ้โห เก๋ไก๋ว่ะ
ใช่
มันดูแบบเป็นแบบญี่ปุ่นมากอ่ะ
ใช่แล้วญี่ปุ่นมันต้องมีนี่ด้วยพี่ก๊อฟนี่โปรไฟล์ของเขาก็ยังอยู่ครบนะไหนๆก็ไล่มาตรงนี้แล้วจะให้ดูด้วยว่าเป็นพรม
โอ้โหยังอยู่ครบเลยอ่ะ อ่า
Harrier ด้วยนี่
โอ้โห
ก็อยู่ครบต้องบอกว่ามันมีแค่สามชิ้น
อ่า
ก็คือชิ้นหน้าซ้ายหน้าขวาและชิ้นหลังเขาเนี่ยจะเป็นชิ้นเดียวที่เป็นชิ้นยาว
ยาวเลย
ใช่ก็ยังอยู่ครบนะ
ครบเลย
ใช่แล้วพี่ก๊อฟดูนี่หน่อยรถ
สมกับเป็นรถสองมือ
รถคันนี้นำเข้าโดยศูนย์ เอส อี ซี
ครับ
นี่นะครับก็จะเป็นคู่มือรับประกันของเขานะวันที่เขาเป็นป้ายแดงเนี่ย
ครับ
ก็มีการเช็คระยะแรงของเขาปกติก็ยังอยู่นะ แล้วก็คู่มือที่ เอส อี ซี เขาแปลเป็นภาษาไทยมาให้ด้วย ก็ยังอยู่ครบนะ
อ่า
ก็ผู้ชมเอาไปใช้งานได้เลยครับ
มาต่อกันที่แผงประตูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับแผงประตูผมบอกเลยสวยงาม
ครับ ใช่แล้ว
นะครับลายมงลายไม้สวยงาม
ครับ
นะครับตรงนี้อาจจะมีลอกๆนิดนึงนะคุณผู้ชมแต่ว่าไม่ได้ลอกทั้งหมดนะครับเป็นไปตามกาลเวลาของเขานะครับช่องลำโพงด้านล่างไม่มีแตกหักครับอ่ะ
ใช่ครับ
ระบบไฟฟ้าครับนี่ครับลงครับลื่นๆ
ครับ
อ่าขึ้นครับ
อ่าขึ้นอ่ะตรงนี้อาจจะมีติดขัดนิดนึงนะคุณผู้ชมอาจจะขึ้นเอื่อยลงเอื่อยนิดนึงเดี๋ยวผมจัดการดูให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
ครับผมเอาให้แบบ
แต่ให้คุณผู้ชมได้เห็นนะว่าเขาขึ้นลงได้นะ
ใช่ครับ
ครับอ่า
มาต่อที่กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าครับเริ่มจากขวา
ครับ
ซ้าย ขึ้น ลงใช้งานได้ครบนะครับผม
อ่ะตรงนี้ใช้งานปกตินะตรงนี้เราติดไว้แล้วหนึ่งนะ
ครับ เดี๋ยว
กระจกฝั่งคนขับเดี๋ยวจัดการให้
แก้ไขเอาให้ใช้งานได้ปกติแน่นอนลื่นๆครับ
ครับอ่ะ
อ่ะมาที่เบาะหนังฝั่งคนขับนะ บอกเลยว่าฝั่งคนขับสวยไม่แพ้ด้านซ้ายเลยนะครับผมหนังสวยมากขาวจั๊วะเลยนะครับผมแล้วก็เส้นด้ายนี่ไม่มีร่อนเช่นกันไม่มีปีเลยนะครับ
ครับ ครับ
สภาพหนังสมบูรณ์มากครับผมเส้นด้ายสวยงาม
ครับ ครับ
อ่าระบบไฟฟ้าครับ
ไฟฟ้าครับ
อ่า
เริ่มจากเดินหน้า
ตัวนี้เขาจะได้ไฟฟ้ามาเฉพาะฝั่งคนขับนะครับคุณผู้ชม
ใช่แล้ว
อ่าจากโรงงานนะ
อ่ายกขึ้นครับ ลง
ครับ
ก็ต่อที่พนักพิงครับ
อ่าพนักพิง
นี่
เข้า ออกครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับตัวดันหลังครับ
นี่ นี่ตรงนี้
โอ้โหยังใช้ได้อีก
นี่เห็นไหมฟูขึ้นมาแล้วนี่ฟูเลย
ค่อยนูนค่อยนูน
โอ้โห
นี่
เดี๋ยวลงนะ
นะนี่
ค่อยยุบนะ
อ่า
ใช้งานได้ปกตินะสำหรับจริงๆสำหรับบางอย่างผมมีผลจริงนะเพราะผมเป็นคนขับรถอะไรขี้เมื่อยเวลามันดันหลังเรามาอย่างเงี้ยช่วยหนุนหลังอ่ะบอกเลยว่าทำให้ขับรถนานๆเนี่ยไม่ล้านะ
อ่า ครับมาต่อกันที่ด้านพวงมาลัยกันเลย
มาต่อที่พวงมาลัย พวงมาลัยนี่บอกเลยว่าสภาพหนังสวยงามมากนะแบบบอกเลยว่าสวยแบบใจละลายเลยนะ
ครับ
โลโก้ Airbag สภาพสมบูรณ์สวยงามนะครับนี่ Toyota สภาพสวยงามนะครับแล้วก็
ครับ
คันนี้จะมาพร้อมกับระบบเกียร์ที่สามารถ shift ที่มือได้นะพวกนี้ก็คือลงเอาขึ้นจะอยู่ด้านหลังนี้นะเดี๋ยวตอนทดลองขับเดี๋ยวกดให้ดูว่าใช้งานได้จริง
อ่า คือในราคารถที่จะเปิดเนี่ยหนึ่งคุณผู้ชมได้ขับสี่แล้วนะ
ใช่
พวงมาลัยยังชิปได้อีกนะ
ใช่แล้ว
แล้วก็สามนะบนหัวเนี่ย
นี่นี่เดี๋ยวค่อยโชว์เดี๋ยวค่อยโชว์
ยังมีมูลลูปอีกนะเดี๋ยวค่อยโชว์นะ
เดี๋ยวค่อยโชว์
ถามคุณผู้ชมว่าในราคาที่ผมจะเปิดเนี่ยคุณผู้ชมหารถที่ออปชั่นแบบนี้เนี่ยที่เป็นรถครอบครัวแบบนี้เนี่ยได้รุ่นอะไรบ้าง
โอ้น้อยนะ
<laughs> เปรียบเทียบดู
คือจะ คือเอาเป็นว่า ซี แอล วี Gen สามยังไม่ได้อย่างนี้เลยอ่ะ
อ่ะถูกต้อง
อันนี้ได้แบบโอ้โหทุ่มทุนเลยนะออปชั่นนะอ่ะมาต่อที่เรือนไมล์นะครับเลื่อนหน้าจอเรือนไมล์ของเจ้า
ใช่
Harrier ตัวนี้เขาจะเป็นหน้าจอแบบหน้ามืดนะ
ครับ
ตอนนี้เราเปิดไว้มันก็จะเรืองแสงขึ้นมาเห็นไหมว่านี่ติดครบทุกตัวอักษรเลยนะ
ครับ
แล้วก็เรือนไมล์บอกเลยว่าสวยใสกริบมากนะครับ
ครับ
คันนี้วิ่งมาเพียง สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะ
ครับ
การันตีนะครับผมกิโลไมล์แท้แน่นอนครับไม่มีการกอไมล์แน่นอนครับ
ครับ
อ่ะมาที่ไฟตรงนี้ก่อนไฟเพดานนี่ติดปกตินะครับผม
ครับ
แล้วก็มาพร้อมที่ใส่แว่นนี่มีแว่นใส่ให้ดูเลยนะก็ใช้งานได้ปกตินะกระจกแต่งหน้านะครับผมนี่เอาลงเปิดขึ้นนี่ไฟแต่งหน้าติดครบปกตินะครับ
ครับ ครับ
ฝั่งข้างซ้ายเอาลงเปิดออกนี่ไฟติดครบปกตินะครับกระจกอยู่ครบไม่แตกหักนะครับ
ครับ
ไฮไลท์สำคัญ
อ่ะ ด้านบนเลย
ต่อเลยละกันนะ
มันเป็น moonroof นะ
moonroof ใช่แล้วนี่เปิดพร้อมม่านไปเลย
อ่าเป็น moonroof ครับ
นี่ใช้งานได้ปกติเลยนะ
ครับ
นี่ลื่นๆเลยเวลา
วิสัยทัศน์ดีมากโปร่งใสเลย
นี่เอาให้สุดนะนี่สุดแล้วนะแล้วก็เวลาปิดกลับก็กดแค่นี้เองเป็นออโต้นะลื่นๆกลับมาเลยนะครับ
ครับ อ่า โอ้โหดูสิ
และที่บอกไปแล้วว่าคันนี้เขามีตัวการ์ด moonroof งี้ด้วยนะ
อ่า
ซึ่งถ้าผู้ชมขับแบบฝนตกพรำๆแล้วกันที่ไม่ใช่ฝนตกฟู่เป็นพายุนะ
อ่า อ่า
เอาแค่ว่าพรำๆนะการที่ผู้ชมเปิดสลูปแล้วมีการ์ดตัวนี้บอกเลยนะน้ำฝนข้ามหลังคาจริงๆนะ
มันก็คือ aerodynamic
ใช่เพราะผมเคยขับอยู่คันหนึ่งของไอ Harrier ของร้านเราที่มีกาดแบบนี้แล้วผมเคยขับแบบตอนฝนบางๆบอกเลยนะว่าน้ำฝนมันข้ามไปเลยนะ
ครับ
แล้วก็ step อันนึงคือระบายอากาศแบบกระดกขึ้น
อ่า
นี่ก็ยังใช้งานได้ครบปกตินะครับ
มาต่อกันที่แผงประตูฝั่งด้านหลังกันบ้างนะครับคุณผู้ชม โอ้โห รถคันนี้แผงประตูสวยทุกประตูเลย
ใช่แล้ว
นะครับ ต้องบอกว่านะครับหนังของเขาอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับ มือจับสวยงามนะครับ แผงลำโพงด้านล่างไม่มีแตกหักเลยนะครับ
ใช่ครับ
ก่อนจะดูกระจกกันผมลืมให้คุณผู้ชมดู นะครับ scuff plate นะครับ Harrier นะครับ แบบนี้จะมีทั้ง สี่ ประตูนะครับ
อยู่ครบเลยสภาพสวยงามด้วย
ใช่
มาต่อที่ระบบระบบไฟฟ้านะครับ
ครับ
นี่ลงเลยครับ
อ่า
ขึ้นก็ลื่นๆนะครับผมใช้งานปกติครับ
ขึ้น โอเค
อ่ะมาต่อที่ฝั่งข้างซ้ายนะครับ
ครับ
ฝั่งข้างซ้ายก็สภาพบอกเลยว่าหนังสวยงามเช่นกันนะบอกดูเลยว่าขาวมากนะและข้างบนนี่จะเป็นบุนุ่มด้วยนะ
ครับ
หนังด้านข้างสภาพสวยงามนะครับลายไม้เงาวับสวยงามเลยที่คีบุรีนี่อยู่ครบนะ
ครับ
เอาออกถอดได้ปกตินะครับผม
ครับ
มือเปิดด้านข้างนี่สภาพสวยงามช่องลำโพงด้านล่างไม่แตกหักนะครับ
ครับ
อ่ะกระจกไฟฟ้านี่ลง ขึ้นใช้งานได้ลื่นๆปกติเลยครับผม
ครับ
มาต่อที่เบาะหนังนะครับ
อ่าดูดิ
นี่บอกเลยว่าสภาพหนังสวยงามมากเช่นกันนะดูคือต้องบอกว่าคันนี้มันเป็นภายในสีเบจที่ดูขาวสะอาดมาก
โอ้โห ใช่ ใช่
ซึ่งถ้าผู้ชมบางคนที่แบบอาจจะไม่ชอบ trim ที่มันสีเข้มนะนั่งคันนี้บอกเลยว่ารู้สึกโปร่งมากแน่นอน
ครับ ครับ
นี่สภาพหนังเขานะตรงพนักพิงที่รองก้นบอกเลยว่าสวยทุกจุดนะเส้นด้ายไม่มีร่นเลยนะครับสภาพสวยสมบูรณ์มากนะครับ
ครับ
นี่ที่เท้าแขนก็มีมาให้ด้วยนะนี่บอกเลยว่านั่งสบายแน่นอนแล้วอย่างผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หัวยังเหลือ headroom ยังเหลือเพียบเลยนะแล้วก็คันนี้นี่เขามีแอร์แถวสองมาให้ด้วยก็อันนี้ก็คือสามารถปรับทิศทางได้แล้วก็แรงลมได้นะครับผมแล้วก็มีช่องไฟสิบสองโวลต์มาให้ตรงนี้ด้วย
ครับ อ่า อ่า
แล้วก็พี่เกาเข่าข้างบนนิดหนึ่งตรงนี้ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ที่ว่าเอาตะข่ายตัว dog guard
อ่า
มาคล้องเห็นไหมมันจะมีอยู่ตรงนี้ก็คือสามารถคล้องตรงนี้ได้สองข้างก็เหมือนรถพวกรถเบนซ์ บี เอ็ม รถยุโรปเลยที่มันเป็น dog guard กั้นตรงนี้อีกจุดหนึ่ง
อ่า
ก็อยู่ครบใช้งานได้ปกติครับ
ครับ ทดลองขับจริงนะครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า Harrier คันงามคันนี้นะครับรถแค่สองมือดูสภาพของเขาก่อน
ครับ นี่พวงมาลัยสวยงามเลยนะครับ
ครับ
หน้าจอที่เป็นหน้ามืดติดครบทุก ทุกดวงทุกหลอดเลยสภาพสวยงามใส่กริปเลยครับ
ครับ คอนโซลคอนโซลเธอนะครับ ช่องแอร์ไม่มีแตกหักนะครับคุณผู้ชม
ใช่แล้ว
จอนะครับ ติดชัดนะครับ
ชัดเจน
นี่ดูเลยนะครับ ด้านหลังสวยงามทุกอย่างสวยงามนะครับ
ใช่ครับ
โอ้โห หาแบบนี้ถือว่ายากนะ
ใช่แล้วก็จริงๆบอกว่าวิทยุเขาก็ใช้ได้นะ
ใช้ได้ด้วยเหรอ
ใช้ได้สินี่เปิดให้ฟัง
โอ้โห
เสียงดีด้วยนะ
เสียงดีนะ
อ่าเสียง
อย่าทำเป็นเล่น
ไม่ขี้เหร่เลยนะเสียงบอกเลย่ว่าเป็นเสียงวิทยุติดรถที่ถือว่าอยู่ในเกรดที่ดีเลยนะเสียงดีเลย
ใช ครับ อ่ะ เดี๋ยวทดลองเรื่องการขับขี่กันเลยดีกว่า
อย่านะ
ครับผม วี หก
โอ้
ดูด
ยิ
ขับสี่นะครับ วี หก ดูสิ เอ้ยเอ้ย
ไง
อ่า โอ้โห
แรงนี่ขึ้น
ออกตัวไวเลย
ขึ้นคอสบายดูนี่ยังไง
เห็นไหมฮะนี่คือจัมป์คอสะพานนะครับ
นิ่มนวล นี่
โอ้โห
ผมบอกเลยว่านิ่มมาก
ใช
นิ่มนวลแบบสไตล์ที่แบบเขาเรียกว่ารถรถของ
่
Toyota ที่เป็นทรงนี้
ครับ
ใน generation ยุคนั้นนะเขาจะชอบทำให้มันแบบมีความนิ่มนวลสักเหมือนแบบรถเก๋งอะ
อ่า
ซึ่งคันนี้ตรงคอนเซ็ปต์เขาเลยมีความนิ่มนวลแบบรถเก๋งแต่ว่าได้ช่วงล่างที่ยกสูงแบบสไตล์แบบกึ่งกึ่งออฟโรดนิดๆได้ละกัน
เออ
เหมาะกับประเทศไทยที่หลุมเยอะ
ครับ
ตกหลุมก็นิ่มๆไม่สะเทือน
ครับ
มีน้ำท่วมบ้างก็ลุยได้นิดหน่อยอะไรอย่างนี้ลุยได้แบบขำๆนะไม่ใช่ได้แบบไปลุยครึ่งคันนะ
ครับ อ่า โอ้ยอย่าอย่าอย่าไปลุยเป็นจริงเป็นจังไม่ว่ารถอะไรก็แล้วแต่นะครับอ่า
ใช่ ใช่ครับก็ลุยได้ในระดับที่แบบว่าเอาให้แบบผ่านพ้นไปได้แล้วกันก็ใช้งานได้แน่นอนครับแล้วก็เครื่องยนต์ที่กดให้ชมเมื่อสักครู่นี้ก็คือบอกเลยว่าพละกำลัง
อ่า
วี หก สามพัน ซีซี ของเขาเนี่ยเหลือเฟือมาก
ครับ
ถึงจะเป็นขับสี่ก็ยังแรงเหลืออยู่ดีอัตราเร่งเนี่ยบอกเลยว่าดีมากเวลากดไปมันก็แบบเขาเรียกกระจายกำลังไปให้กระโจนออกอ่ะ
ครับ ครับ
ก็ขับดีแน่นอนครับส่วนเกียร์เมื่อกี้กด kick down ก็รอบสูงกว่าปกติเลยเปลี่ยนนิ่มครับรอบต่ำก็เปลี่ยนนิ่ม
ครับ
แล้วก็ที่บอกไว้ว่ามันสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ที่พวงมาลัยด้วย
อ่า
อันนี้คืออยู่เกียร์ D นะ
ครับ
ขอเริ่มผลักทีนึงปุ๊บนี่มันจะขึ้นหน้าจอเป็นตัว M
อ่า
ตอนนี้เราก็ใช้เกียร์ที่มือได้แล้วตอนนี้อยู่ที่สี่ใช่ไหมผมเอาลงเห็นไหมเอาลงที่ฝั่งซ้ายนะ
ครับ
รอบนี้จะลงที่ขวาบ้างนี่เป็นสองใช่ไหม
ครับ
เวลาเอาขึ้นมันจะอยู่ด้านหลังสองข้างเช่นกันเอาขึ้นด้านซ้ายนี่เป็นเลขสามเอาขึ้นด้านขวาก็เป็นเลขสี่
ครับ ครับ ครับ
ใช้งานได้ครบปกติเลยครับผม
โอ้โห
ส่วนช่วงล่างก็อธิบายตอนแรกไปแล้วนิ่ม
ครับ
หนึบด้วยแล้วก็ได้เป็นสไตล์ขับสี่ที่แบบสไตล์แบบ เขาเรียกอะไรขับไฮเวย์ได้นะ
อ่า
หนึบๆแล้วก็ช่วงล่างสมบูรณ์แน่นอนครับไม่มีเสียงกุกกักอะไรเลยครับผม
ครับ โอ้โห
แน่นๆ
ขอสายไหมอีกเช่นเคย
คือต้องบอกผู้ชมด้วยนะว่าเราเว้นว่างเว้นว่าง
นานๆจะมาที
Harrier ไปนานมากเลยนะ
ใช่
และยิ่งถ้านับนับ Harrier สีขาวคันล่าสุดเป็นปีแล้วนะ
เป็นปี
เป็นปีแล้วนะที่ไม่มี Harrier สีขาวเข้ามาเลยอ่ะ
ใช่ นับวันสีนี้ยิ่งหายากขึ้นทุกวันนะครับเพราะส่วนใหญ่จะเป็นสีบอลหรือสีทอง
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วก็สองมือแท้ๆที่เสมือนมือเดียวอ่ะเพราะมือสองเขาครอบครองมาตั้งแต่ปีสี่เจ็ดคือนานมาก
อ่า นาน
สุดสุดยอดครับผม
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า Toyota Harrier คันนี้นะครับก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะครับสิ่งที่คุณผู้ชมได้รับนั่นก็คือสีทั้งสีภายนอก
ครับ
แล้วก็เบาะภายในทุกอย่างคุณผู้ชมไม่ต้องไปเก็บเลย
ใช่แล้ว สวยมาก
ตำหนิเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นเก๊ะตรงนั้นเปิดไม่ได้อันนี้ต้องรบกวนนะครับว่าไปทำเองเพราะว่าทางร้านเปิดให้ราคาไม่สูงนะครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ
ส่วนกระจกที่มันติดขัดเมื่อกี้เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ
จัดการให้ ครับผม
ส่วนทางด้านภาษีนะครับปีหกหกเนี่ย โอ้โห
เป็นยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก
ใช่ไม่ขาดต่อด้วย
ถึงปีหน้าเลย ครับ
นะครับรถใช้งานขับดีใช้งานในชีวิตประจำวันได้ทุกวันราคาแค่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
ครับผม
สามารถจัดไฟแนนซ์ได้อีกครับ
จัดไฟแนนซ์ดาวเริ่มต้นที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ
ก็ถือว่าดาวไม่เยอะเพราะรถเขาเนี่ยปีค่อนข้างลึกแล้ว
ใช่แล้ว ใช่ครับ
นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้านเมกะโมโตนะครับ